ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาดูร้านขายโค้กวุ้นนะคะ ที่นี่นะคะมีทั้งโค้กวุ้น Pepsi วุ้น แล้วก็พวกน้ำอัดลมเป็นวุ้นนะคะ มาชมกันเลยค่ะ วิธีการทำโค้กวุ้นนะคะ ก็ใส่พวกน้ำอัดลมลงไปในเครื่องก่อน แล้วก็ใส่น้ำแข็งตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็กดปั่นนะคะ มันก็จะกลายเป็นวุ้นค่ะเพื่อนๆ โค้กเทออกมาเป็นวุ้นเลยค่ะ ที่ร้านนี้นะคะมีเครื่องทำโค้กวุ้นนะคะ 3 เครื่องเลยค่ะเพื่อนๆ ในเครื่องนะคะมีน้ำอัดลมหลายยี่ห้อเลยค่ะ
ไอซีโร่น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้ม
น้ำอะไรขายดีสุดอะพี่
น้ำเป็นขวดก็มี Pepsi ค่ะ Pepsi ที่ได้เลยเป็นขวด อันนี้ก็อร่อยนะคะ
ที่ร้านนี้นะคะมีขายเครื่องดื่มหลากหลายอย่างให้เลือกเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้คนละครึ่งได้ค่ะ อ๋อ
โค้กวุ้นนะคะ สนใจจะเอาไปปั่นในงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะติดต่อมาได้
อย่างนี้ อะไรนะคะ
สนใจถ้าแบบจะออกงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
งานเด็กงานวันเลี้ยงวันเกิด ปั่นเบียร์ปั่นอะไรก็ได้แต่ภายในครอบครัวนะคะ
ดูพี่เขาทำโม โค้กวุ้นแก้วใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แก้วละ 20 บาทค่ะ
เอา Pepsi เป็นวุ้นไหมครับ ครับแก้วหนึ่งครับ โค้กนะ ใช้คนละครึ่งนะครับ อ๋อขอคนละครึ่งครับ
เห็นพี่เขาเคาะที่ขวดนะคะ แล้วก็กลายเป็นวุ้นเลยค่ะ
ครับ โค้กครับโค้กใส่นะครับ
ตุ๊กดื่มแล้วนะคะ เย็นชื่นใจเลยค่ะ มาเดินที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ได้โค้กวุ้นสักแก้ว เย็นชื่นใจเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ